ค่ะสวัสดีค่ะนะคะเราก็มาต่อนะคะแนวทางนะคะสูตรหวยลาวนะคะของพ่อเฮงสูตรหลักสิบหลักหน่วยนะคะ เราก็มาดูแนวทางกันต่องวด ค่ะนะคะแล้วก็มาต่อกันนะคะแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะของสูตร ของพ่อเฮงนะคะงวดที่ผ่านมานะคะของพ่อเฮง สูตรนี้ของพ่อเฮงนี่เป็นสูตรหลักสิบหลักหน่วยนะคะบางครั้งก็จะไม่เข้านะคะก็จะเข้าแต่หลักหน่วยเป็นหลักนะคะ สูตรหลักหน่วยนะคะ ของเซียนใหม่อัน แอดมินก็ไปตาม ขอเซียนปีนะคะเพราะว่าเซียนใหม่เพิ่นนั้นบ่ให้แนวทางเพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยเข้านะคะ ของพ่อเฮงนะคะหลักหน่วย0และหลักหน่วย3นะคะ เด่น3ต่องวดนะคะ ตรงกับวันศุกร์ชุดเต็มนะคะงวดนี้ชุดเต็ม ด้วยตัวหนังสือคือบ่ค่อยงามใช่ไหมมัน58 54และ34นะคะ หลักหน่วยนะคะหลักหน่วยมี8นะคะหลักหน่วย5และหลักหน่วย1หลักหน่วย4นะคะ แล้วก็ หลัก10นะคะหลัก10มี3มี6มี5นะคะส่วนตัวที่ตามสูตรนะคะสูตรของตาก็จะให้ แถวที่1นี่เป็นตัวเด่นนะคะ58 68 38นะคะ และ หน่วย5หน่วย1หน่วย4นะคะเราก็พิจารณานะคะคิดว่าหลักหน่วยของพ่อเฮงก็จะมีหน่วย8และหน่วย5นะคะ เด่นนะคะเด่น3เด่น6เด่น5นะคะ ชุดเต็มนะคะแล้วก็เด่น3เด่น6เด่น5เด่น3กับ5นะคะ แนวทางของเซียนเป๋เพิ่นก็ให้ไอแอดมินไปขอของเซียนเป๋นะคะให้เป็นบนให้เป็นบนเป็นล่างนะคะลองเบิ่งนะคะงวดแรก ของเซียนเป๋นะคะ ล่างนะคะเซียนให้เด่น1นะคะบนเด่น7นะคะเพิ่นให้เป็นบนเป็นล่างนะคะ11 17นะคะ แนวทางนะคะเซียนเป๋นะคะเด่นบน1เด่นล่าง7นะคะบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะคะของเซียนเป๋นะคะ11ล่าง11 15 16 17นะคะ บนนะคะเด่น7 72 73 78และ79นะคะท่านผู้ชมก็ชื่นชอบก็ตามนะคะงวดแรกแหกหมานบอของเซียนเป๋นะคะขอให้มีโชคมีลาภนะคะเฮงๆปังๆนะคะ ต่องวดนะคะสวัสดีค่ะ เอาลืมวันที่ตอนนี้ วันที่28นะคะ